เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โอ้โคตรเท่เลยดูดิ ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สามหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด จัดอบรมผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวด้านสุขอนามัย สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดจัดอบรมโครงการหนึ่งคนหนึ่งตำบล ร่วมใจฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดเผยฝนตกหนักทำให้น้ำระบายไม่ทัน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดจัดอบรมโครงการหนึ่งคนหนึ่งตำบล ร่วมใจฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อบ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมเรียนรู้และพัฒนาป่าชายเลน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่และผู้เข้ารับการอบรมจำนวนสามสิบแปดรายร่วมอบรมในโครงการหนึ่งคนหนึ่งตำบลร่วมใจฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้ที่ได้รับการอบรมได้ผ่านการคัดเลือกเข้าทำงานหนึ่งคนหนึ่งตำบลในจังหวัดตราด สำหรับโครงการนี้สืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายบางรายการเป็นเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสำหรับการจ้างงานให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง พันสิบเก้า ซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติจึงเห็นความสำคัญกับการให้คนในชุมชนเป็นผู้ดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อาศัยของตนโดยทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือภาครัฐในการสำรวจข้อมูลด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนสำหรับโครงการหนึ่งคนหนึ่งตำบลร่วมใจฟื้นฟูธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจะมีการจ้างประชาชนในพื้นที่เข้ารับการอบรมในเรื่องความรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและลงรายละเอียดในการทำงานในการทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือภาครัฐในชุมชนเช่นการจัดเก็บข้อมูลในชุมชนการสัมภาษณ์ประชาชนที่เกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆเป็นระยะเวลาสามเดือนโดยจะมีค่าตอบแทนให้เดือนละ เก้าพัน บาททั้งนี้จะเริ่มโครงการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดเผยฝนตกหนักทำให้น้ำระบายไม่ทันเตือนนักท่องเที่ยวหากจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาะกูดจะต้องระมัดระวัง จากการที่เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นเวลาสองชั่วโมงในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่อำเภอเกาะกูดทำให้เกิดน้ำหลากจากภูเขาและไหลลงคลองต่างๆในพื้นที่ส่งผลให้น้ำระบายไม่ทันประกอบกับน้ำทะเลหนุนจึงทำให้น้ำท่วมถนนหลายสายในขณะเดียวกันน้ำตกของเจ้ามีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลหลากลงมายังคลองด้านล่างที่มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำอยู่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดจึงได้ประกาศแจ้งเตือนและขอให้ออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย นายเดชาธรจันอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดเปิดเผยว่าจากการที่ฝนตกหนักในอำเภอเกาะกูดทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขาและไหลล้นท่วมถนนในพื้นที่ซึ่งน้ำที่ระบายไม่ทันต่างไหลหลากเข้าท่วมถนนและมีดินหินหล่นลงมาบริเวณถนนหลายจุดแต่รถยนต์ยังสามารถเดินทางไปมาได้แต่ปัจจุบันฝนได้หยุดตกลงแล้วและมีแนวโน้มว่าจะเกิดฝนตกลงมาอีกส่วนที่บริเวณน้ำตกของเจ้าได้ให้ทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดไปติดป้ายประกาศห้ามลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดส่วนบริเวณชายหาดเช่นหาดง่ามโคและหาดอื่นๆมีคลื่นลมแรงในบางช่วง สำหรับความเสียหายนั้นยังไม่พบว่าถนนหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆได้รับความเสียหาย นายเดชาธรกล่าวอีกว่าสำหรับคืนในวันนี้ยังต้องเฝ้าระวังหากฝนยังตกลงมาอย่างต่อเนื่องอาจจะทำให้เกิดน้ำป่า ท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ได้ซึ่งจะแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเกาะกูดในระยะนี้ให้ระมัดระวังและห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดทั้งนี้อำเภอเกาะกูดปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังอำเภอเกาะกูดวันละประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนส่งผลให้โรงแรมและรีสอร์ทของอำเภอเกาะกูดเปิดทำการอยู่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักทั้งหมด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
สามหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดจัดอบรมผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวด้านสุขอนามัยที่อำเภอเกาะช้างเป็นรุ่นที่สามและรุ่นที่สี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อำเภอเกาะช้างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดสำนักงานพื้นที่พิเศษเกาะช้าง และสมาคมโรงแรมและรีสอร์ทรวมทั้งสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดได้ทำการจัดอบรมมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุขหรือชาให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในอำเภอเกาะช้าง รวมสองตำบลคือตำบลเกาะช้างใต้และตำบลเกาะช้างซึ่งเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่และรุ่นที่ห้าโดยที่มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนมีวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดโรงพยาบาลกรุงเทพตราด ให้ความรู้เกี่ยวกับการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวได้นำไปปฏิบัติและยกระดับการบริการของโรงแรมที่เข้ารับการอบรมหลังจากนั้นหากผู้ประกอบการท่องเที่ยวสามารถเข้าเกณฑ์มาตรฐานจะสามารถได้รับใบรับรองจากหกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขณะที่วิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดได้อธิบายถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด การป้องกันและการทำอย่างไรให้สถานประกอบการมีความปลอดภัยด้านสุขอนามัยและการดูแลสถานที่เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุขซึ่งในขั้นตอนต่อไปจะได้ทำการประเมินให้กับสถานบริการต่างๆเพื่อให้ได้ผ่านเกณฑ์ทั้งนี้จะดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป นายทรงวิทย์ พิรมพักษ์นักสาธารณสุขชำนาญการกล่าวว่า ความร่วมมือของทั้งสามหน่วยงานของการท่องเที่ยวในจังหวัดตราดนั้น ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดโรงพยาบาลกรุงเทพตราดได้เข้ามาดำเนินการจัดการอบรมจะยิ่งทำให้เกิดความปลอดภัยกับสถานบริการและความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวซึ่งไม่เพียงจะดำเนินการให้กับสถานบริการท่องเที่ยวในจังหวัดตราดจะยังดำเนินการต่อไปให้กับชุมชนท่องเที่ยวในจังหวัดตราดอีกด้วยทั้งนี้ทุกสถานประกอบการจะต้องได้รับการประเมินตัวเองและได้รับการประเมินจากเจ้าหน้าที่ด้วย นักวิชาการด้านสาธารณสุขจังหวัดตราดเผยการจัดอบรมด้านสุขอนามัยจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด นายทรงวิทย์ พิลมพักษ์นักสาธารณสุขชำนาญการเปิดเผยถึงความร่วมมือระหว่างสามหน่วยงานทางการท่องเที่ยวประกอบไปด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราด สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดและสำนักงานพื้นที่พิเศษเกาะช้าง ที่ได้มีการจัดอบรมด้านมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยให้กับผู้ประกอบการของจังหวัดตราดขึ้นจำนวนห้ารุ่นนั้นโดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดโรงพยาบาลกรุงเทพตราดได้เข้ามาดำเนินการจัดอบรมซึ่งการจัดอบรมครั้งนี้จะยิ่งทำให้เกิดความปลอดภัยทั้งสถานบริการและนักท่องเที่ยวรวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดมากขึ้นเนื่องจากมีความเชื่อมั่นว่าจังหวัดตราดจะมีความปลอดภัย
ณตอนนี้จึงเป็น step แรกที่เราจัดในเรื่องการอบรมนะครับในเรื่องของการให้ความรู้ด้านสุขอนามัยในการต่อสู้โควิด สิบเก้า หลังจากนั้นก็จะมีการทีมลงมาประเมินให้คำแนะนำนะครับรวมถึงต่อไปก็จะมีเรื่องของการลงมาอบรมในการช่วยฟื้นคืนชีพซึ่งได้รับการร่วมมือจากเครือข่ายโรงพยาบาลกรุงเทพตราดแล้วก็โรงโรงพยาบาลในจังหวัดตราดของเราเนี่ยจะมา training ให้กับทางโรงแรมและผู้ประกอบการนะครับนี่คือความมั่นใจที่ทางจังหวัดตราดเนี่ยจัดเป็น New Normal ในเรื่องการท่องเที่ยวที่จะรองรับในการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดนะครับ
นายทรงวิทย์กล่าวว่าหลังจากนี้ไม่เพียงจะดำเนินการจัดการอบรมให้กับสถานบริการในจังหวัดตราด แล้วยังจะมีการดำเนินการจัดการอบรมให้กับชุมชนท่องเที่ยวของจังหวัดตราดทั้งหมดตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อให้ครอบคลุมในทุกกลุ่ม ท่องเที่ยวของจังหวัดตราดด้วย